สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
เพื่อนๆทุกคนมาวันนี้ตาตุ๋ยกับตาเหนือ จะมาพาชม
ไก่
ไก่
ต้มน้ำปลา
ไก่ต้มน้ำปลา ไก่ต้มสมุนไพร
ใช่
รสเด็ด น้ำพริกแซ่บ
ผู้ไม่ได้เอากิ่งมาได้กิ่งหนึ่ง
ๆมี ตำถั่ว
ไม่ได้สมุนไพรมาไม่ดูสักกิ่ง
ใส่ปลาร้าหอมๆแล้วก็น้ำซุป เอาลงมือ ฉีก
จัดการ
จัด
ลุย อ้าวตาตุ๋ยดึง โอ้โหให้เกือบไม่หลุดเว้ย เราทำพิษแล้วเนี่ย นี่ อ้าว ดึง สุดยอด น้ำจิ้มจาก ซาอุดิอาระเบีย
มันต้องออกแรงนะครับ สงสัยจะเป็นไก่กระโดดหรือเปล่า โอ้
ไก่ไม่เหนียวจะคนเหนียวครับ
มามา
ขอเชิญทุกคนนะครับ เชิญแซ่บ ตักกุ้งด้วยนะครับ กินแล้วอร่อย
อืม
เยี่ยม อร่อยมาก
น้ำพริกแซ่บๆน้ำพริกอร่อยครับน้ำพริก ฝีมือกุ๊ก เชียงรายกับข้าว ศรีสะเกษอ่ะลืมลืมลืม
มีครบทีม
ปัญหามี เป็นอะไรนะเพลงอะไรนะ
เห็นใจผมบ้างเคลียร์ปัญหาทุกวัน
อืม ไอ้หนุ่มศรีสะเกษก็มาวันนี้ มา แซ่บแซ่บแซ่บ
ของแถมคือสมุนไพร ของแท้ครับ จากต้น
กินแล้วนอนหลับดี
ใช่ สุขภาพดีแข็งแรง อายุยืน นี่ก็เกือบเก้าสิบแล้วครับดูดีครับ
ยี่สิบ
ยิงไม่เข้าครับ อร่อยมาก โอ้โห
อร่อยอร่อย แซ่บเด้อแซ่บเด้อ มานะครับเพื่อนเพื่อน พี่พี่น้องๆ
เชิญเชิญ ตำบักทั่วก็มีด้วยตำบักทั่วนะ
ตำตัวแซ่บๆ มาช่วยดึงด้วย
เอาไปที่หน่อยครับ โอ้โห ขอโทษนะครับ
โอ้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 เดี๋ยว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 นอนนอนเดี๋ยวด้วย
แน่เลย
มา
ดูนะครับดูนะครับ โอ้โห
หอมหอมสมุนไพร หอมสมุนไพรด้วย
ขอชิมหน่อยนะ
เอา เอามาชน
ขอนะครับขอขอ ขอชวัน
ปวดแล้ว
นี่เหรอ ฮะ
ลืม
ทุบตูในน้ำเนาะ
เดี๋ยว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  ลืมครับลืมทำพิธี บอกเจ้าที่เจ้าทางก่อนเอาเจ้าที่เจ้าทางเด้อเอา กิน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  เอา เอา เจ้าที่ชอบกินตับนะ ฮะ
ขออีกทีนะ
เอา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 ชนอีกที
โอ้ เหงื่อไหลแล้วครับ
เอาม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 ือกุ๊กมา มามากุ๊กเข้าไป มามามาร่วมกันร่วมกัน
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
มาละเข้ามาละ
เดี๋ยวแป๊บนึง เข้าอีหลีบ่ อืม สวัสดีครับ
อ่ะเชิญเชิญ
ผมสาย สายชำแหละ โอ้เป็นเสียบเนาะลูกพี่
ผู้จัดการฝ่ายมามา
เออ เบิ้งเจียวเพิ่นเบิ้งเบิ้งเบิ้งเจียวเพิ่นเบิ้งเป็นเสียบคัก
ชิมมาก่อน
ว้า
หมดแล้วบ่ฮะ
โอ้ตำส้ม
ฮะ
โอ้ยเกิดมาทันเกิดมาทัน
โอ้เบิ้งตำส้มเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
ตำบักถั่ว
ใช่ใช่โอเคโอเค
ชิมมึงเด้อ
ปาดมันบักคัก
นี่ครับ นำเลย
เด้อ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 
โอ้ยแซ่บแซ่บ
จังซี่เด้อ เดี๋ยว ดูกัน
น้ำน้ำจิ้มน้ำจิ้ม สุดยอดสุดยอด
ใส่ลองดิ ลองกินมึงใส่หุ่นได้ไหม อืม เอ้ยไก่หยังไก่ต้มเป็ดบ่ฮึ
ไก่ต้มสมุนไพรครับ
ครับไหน
ไก่ต้มสมุนไพร ตาตุ๋ยตาเหนือ
โอ้แซ่บหลาย แซ่บแซ่บหลาย
ไอ้หนุ่มศรีสะเกษกับไอ้หนุ่มเชียงราย
โอ้แซ่บหลายลูกพี่
ติดตามชมนะครับ คลิปหน้าเราจะหาอะไรอร่อยๆมาแบ่งพี่น้องมาแบ่งเพื่อนเพื่อน ทำกิน มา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 
อืม
เราต้องทิ้งแล้วครับมันขาดทิ้งไปแล้ว
อืม <laughs> โอ้แซ่บแซ่บพี่น้องเลย
มามามา
มามามาซิมซิมซิม โอ้
โอ้ขาโอ่งว่ะ ขาโป้งขาโป้งขาโอ่งขาโป้ง มา
<laughs> โอ้กินบรรยากาศทุ่งนาเนาะลูกพี่เนาะ
อืม
อยู่ทุ่งนา ศรีสะเกษกันเองนะไม่ใช่โคราช บ้านเองนะ
เฮ้ย เฮ้ย อืม อืม ไปดูเร็ว
ไม่เห็น
เร็ว ไปเร็วเร็ว ไปเร็ววิ่ง เออเขากำลังถ่ายทำหนังอยู่ เดี๋ยวต่อไปเป็นตัวนี้นะครับย่าง
ครับ
อืม
มาเด้อพี่น้องเด้อยั่ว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  แซ่บเด้อแซ่บเด้อ
มามามา
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อืม ผักปลูกเองเด้อ เลยซื้อเด้อ เบิ่งนี่งามไปยังนี่น่ะ แม่งบ่มีตอดเลยน่ะ ผักซื้อเองเด้อ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเด้อกินตำถั่ว เบ้ย น้ำลายไหลเด้อดิ ให้ดูกลางคืนห้ามนะครับ ดูกลางวันได้อย่างเดียวนะ
มา
โอ้แซ่บเนาะลูกพี่ กินท้องนาท้องไรกินอยู่อยู่นาอยู่ไหลอร่อยเลยนะ ลองมึงบักซี่ไหมแซ่บอยู่เหรอ
อย่าลืมนะครับติดตามชม กด ถูกใจกด subscribe กด ติดตาม ช่องนะครับ อย่าลืมอย่าลืม
ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยฝากด้วยช่องตาตุ๋ยเดี๋ยวงวดหน้าพากินอาหารอร่อยอร่อยแซ่บแซ่บ
ฝากด้วยนะครับ ครับตาตุ๋ย
ก็
ฝากคอมเมนต์ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับงวดหน้าอยากกินอะไรฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ
คอมเมนต์มาคอมเมนต์มา จะกินอะไรแซ่บๆบอกมา น่องวัวก็จัดไปแล้ว เหลือน้องเมีย
รอบหน้ารอบหน้า รอบหน้า จะให้คอนเทนต์อะไรฝากด้วยนะครับ
<laughs> ช่างกล้องบอกเชือด <laughs> น้องเมียมาได้ เอาครับวันนี้ฝากสวัสดีครับแค่นี้นะครับงวดหน้าเราพบักันใหม
ครับ สวัสดีคร บสวัสดีคร่
สวัสัดีครับติดตามนะครับผม
บ วันนี้มาชิวๆอยู่ทุ่งนาลุงเหนือครับ